สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่ง กับดักนะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งรอบเบิ่งลี ที่เฮาดักไว้นะครับพี่น้องฝนตกอีกแล้ว น้ำไหลขึ้นก็เก่าครับบัดนี้ ว่าสิเป็นจังไดนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่า บ่แม่นน้ำท่วมรอบท่วมลีเฮาเบิดแล้วบ่พี่น้องว่าสิเป็นจังไดกัน โอ้ย น้ำขึ้นมาอีกแล้วครับพี่น้อง สิท่วมหรือบ่ท่วมล่ะ <laughs> ตาลุ้นกันครับพี่น้องครับนี่ครับผมบรรยากาศฝนตกอีกแล้วมาใส่ละ ไปครับผมไปลุ้นกันครับผมไปเลยครับ โอ้พี่น้องนี่ เขาบังมองก็ <laughs> ถอกแล้วครับพี่น้องออกร่วงแล้วเนี่ย สีพวกเกียวเหรอ <laughs> ฝนยังมาอยู่พี่น้องเอ้ยจะเป็นยังไงล่ะปีนี้ รอบน้ำท่วมพี่น้อง <laughs> โอ้น้ำท่วม น้ำท่วมมันบ่เข้าหรอกครับพี่น้องมันแล่นไปทั่วแล้ว <laughs> บ่มาตามคลองเดียวเฮ็ดไว้ละ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ ไปเด้อๆละนำไปนำไปไปเลยไปก่อน ครับพี่น้องปลามันมาซ้ออยู่พุ่นน่ะเห็นบ่ครับพี่น้องปลาคอน่ะ นั่นน่ะ ซ้อน้ำอยู่น่ะ มาไปแล้วครับ น้ำมันหล่นไปทั่วแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่มีครับหลังนี้ก็ได้ โอ้ยหลังนี้ก็ <laughs> ปูดปูดครับพี่น้อง จมน้ำ เอา ปลาเข็งหน่อยสองตัว <laughs> เอาไปเบิ่งลีเฮาครับพี่น้องบัดนี้ เร็ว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  เร็ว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  นี่แหละครับผมบรรยากาศตรงไฮ่ตรงหน้า ฝนตกลิ้นครับพี่น้อง ตกลิ้นแหน่แห้งแหน่สลับกันไป น้ำก็ไหลขึ้นครับ พาเลาะเบิ่งน้ำครับพี่น้อง โอ้ยน้ำ นะพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งน้ำห้วยเชียงหำว่ามันขึ้นสูงส่ำใดล่ะ ขึ้นสูงส่ำใดล่ะครับพี่น้องเบิ่งกัน โอ้ ก็ขึ้นมาหลายเติบอยู่ครับแต่ว่าก็ท่านได้สูงปานใด อ่ะ นี่ครับผมขึ้นมาประมาณนี้แหละ บ่มีคนหากินแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ครับผม กับบรรยากาศ หนองนะครับพี่น้องพามาเบิ่ง น้ำ โอ้พี่น้อง น้ำมันหลายเกินครับ น้ำหลายเกินครับ ฝามันออกข้างๆเบิดเลยผมว่า น้ำหลายเกินไปครับผมออกฝาออกข้างเบิดเลย โอ้ มากับเด็กๆหน่อย โอ้แม่นจิตถ่วมซะบ่พี่น้องเดี๋ยว คุณครับ เดี๋ยวต้องไปเทออกครับพี่น้อง โอ้ยต้องเอาถังมาใส่ครับแบบนี้ เอามาพี่น้อง มาเทเบิ่งปลากันบัด โอ้ย มีตั้งป่าเถอะ อย่างนี้เนี่ย โอ้ หลายเป็นหลายครับ นะ ดุกหน่อยหลายหลาย ปลาดุกหน่อยหลายหลาย
โอ้รีบ่ไปยังตัว
บ่พ่อ
แต่ว่าน้ำไหลอยู่ แต่บ่ละ
น้ำมันสัดออกข้างหลายหลายอยู่เด้ มองหู้ที่เขาขุดไว้อะไรล่ะ มองหู้ที่เขาขุดไว้อะไรล่ะ
โอ้แสดงว่าโพดที่สนาม
โอ้ย จูขั้นแท้ใหญ่เลยเด้
โอ้น้ำมันเสื่องก็ลง
น้ำมันไหลลงไปละ
โอ้เดี๋ยวสิไปเบิ่งข้างใน
มองท่อไอ้พ่อหลอดไตคือจังไหลค่อยๆวะ
มันเนี่ยข้าว่าบ่สิไปซองกิน
นัดถง
มีแตะขี้กระตือนะโอ้ยพอได้กินก็ดีเลย
มันออกข้าง
เออแตกข้าง
มันแตกข้างมันน้ำมันไหล
หลายแห้ง
พอได้กิน
ทั้งลุมลงบ่
ทั้ง
ลงมันหลอดลงไปหา
อันไหน
ฝุ่นมันไหม
ลงเนี่ยมันอยู่ข้างลุ่มนี่แหละพ่ออันเทิงๆเนี่ย
มัน
มีแต่น้ำ
บ่ได้มันมีแต่น้ำ
ซัดออกลง
เดี๋ยวเพิ่นลงมัน จะไปกลางนี่นะบ่สิลงไป แดง มันออกบ่ไหลกะมันไปซะกัน พอมันไหลนะ
หลายหลายน้ำมันเขาก็ไหลลงไป เพราะว่าไผกับเป่งลงได้บัด ไผกับเป่งลงไปปะ
บ่เป็นกับบ่อยู่
เออ
นะเอาสิพอจะได้
โอ้ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกพันธุ์นี่สิปล่อยไปสะน้ำจักหน่อยอยู่พี่น้อง
ปลาดุก พันธุ์นี่ไม่ที่
เนี่ยเขาเอิ้นปลาดุกไอ้อิหยังขั้นซิ่งอ่ะมัน หายากนะเริ่มหายากแล้ว เดี๋ยวสิแบ่งปล่อยไปสะน้ำเด้อพี่น้อง ปล่อยไปคุณหน่วยเลยให้มันแพร่ <laughs> อันนี้เขาสิเลือกให้ไก่น้ำพี่น้องปล่อยน้ำ กับปลาดุกซุ่มนี่ก็สิ ปล่อยน้ำ นี่ครับพี่น้องผมสิปล่อยมีปลาดุก ก็มีปลาสลิดครับพี่น้องให้มันนี่ ให้มันแบบ เห็นแพรครับพี่น้องนี่ปลาดุกขั้นซิ่งเนี่ยมันหายาก นะครับผม ปล่อยเลย
ฟังนั่นฟังไหนคือเก่า นี่ อยู่ห้องซื้อแม่ คือฟังมันออกดู
ปลาสลิด แม่ใหญ่นี่ปล่อยสามแม่เลย เห็นไข่แพร
เห็นบ่ มันเปียกไปที่นี่สิให้มันหอมจังหน่อย ช่วงไว้ทางวางไว้
ปล่อยอีก6ตัวครับพี่น้อง6ตัว5ตัวเพราะว่า คันซิ่งปลาดุกคันซิ่งเขาบ่มีครับพี่น้องที่สระ หลายๆเขาสิปล่อย ให้มันขยายพันธุ์น้ำ ไป หาตัว ขยายพันธุ์เองพันธุ์นี้ ครับผมวันนี้หากินแบบบ้านๆก็ พาพี่น้องไป เบิ่งรอบเบิ่งลีเนาะครับพี่น้อง กับดักปลาฝนตกน้ำกันหลายพี่น้อง ก็นี่ครับผมไปเห็นบรรยากาศแบบบ้านๆไปน้ำกันครับผมก็ได้ปลามาหลายอยู่ครับผม ก็กินแหน่ปล่อยแหน่ครับพี่น้องเพราะว่าผมนี่เป็น หากินแบบเชิงอนุรักษ์แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็คือว่าเฮา มีบ่อมีสระมีหนองไว้เพราะว่า เป็นเขาเอิ้น ในอนาคต ในเมื่อที่เฮาแบบแก่โตไปหรือว่ายามเฮาหาบ่ได้เฮาก็สิมี ปลากินครับพี่น้อง ก็เรียกว่าหรือว่าเอิ้นว่า ธนาคารครับพี่น้องธนาคารปลา เฮาเอามาเขามาฝากไว้ยามนั้นเฮาจะถอนมากิน นะครับผมกับกินแบบช่วงที่เฮาแบบว่า แบบเขาเอิ้นได้แก่โตไปนะครับพี่น้องเฮาก็สิมีปลากินอยู่ ไกลๆบ่ต้องไปหาไกลนะครับพี่น้องก็เป็น วิถีชีวิตแบบบ้านๆแล้วก็เป็นเชิงอนุรักษ์แล้วก็เป็นเชิงแบบว่า พอเพียงหมุนเวียน ใน ครอบครัวครับพี่น้องก็นี่ครับผมไผสิเอาไปใส่อะไรครับผม แบบ ปรัชญาชีวิตการฝากธนาคารปลาครับพี่น้องมีบ่อมีหยังไว้ครับผมพี่น้องบ่ต้องไปเสียดายหรอกครับพี่น้องหน้า ขุดบ่อไว้เพื่อว่า เฮาก็สิมีปลาไว้กินนะครับพี่น้องอาจสิเฮ็ดบ่อบ่ใหญ่แหน่หรือว่าบ่อที่แบบว่าพอได้ กักปลาไว้กินช่วงที่เฮาแบบหาบ่ได้หรือว่าหน้าแล้งหน้าหยังที่แบบว่า หากินลำบากนะครับพี่น้องเฮาก็ มีธนาคารปลา ฝากไว้ถอนมากินได้ครับพี่น้องนี่ครับผมเป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผมที่สำคัญครับผมอย่าลืมครับกดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปเดี๋ยวคลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุณทาเบิ่งครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ